เกมทำฟาร์มปลูกผักเกมนี้เนี่ยยังทำเงิน TrueMoney Wallet ได้ปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้ดูในเรื่องของการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet จากการเล่นเกมปลูกผักนะครับว่าทางแอปเนี่ยยังจ่ายแล้วก็ยังถอนเงินได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี TrueMoney Wallet จากการเล่นเกมปลูกผักนั่นเองนะครับว่าทางแอปเนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับใครสนใจที่จะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับอ่าโอเคนะครับในส่วนของตัวแอปนะครับเกมปลูกผักนะฮะก็คือแอปนี้เลยนะครับ ComeFarm นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลย ถ้าเราต้องการที่จะเข้าไปเล่นนะครับแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปนี้นะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับไม่มีค่าดาวน์โหลด ไม่มีการเสียเงินค่าสมัคร หรือว่าเติมเงินในแอปนะครับดาวน์โหลดฟรีเล่นฟรีทำเงินฟรีได้เลยนะครับก็ลองติดตั้งดาวน์โหลดดูก่อนนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับตั้งแต่คลิปแรกนะผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ทุกขั้นตอนนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาในตัวแอปนะครับหลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมดสามเมนูนะให้เรามากดที่เมนูที่สามก่อนเลยนะครับในส่วนของเมนูที่สามตรงนี้เนี่ยก็คือการเชิญชวนนะครับตรงนี้จะมีการใส่รหัสโค้ดนะครับผมก็สามารถเข้ามาใส่รหัสโค้ดกันได้นะสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกแล้วยังไม่ได้ใส่รหัสโค้ดนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะรหัสโค้ดนะครับผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับผมแปดหนึ่งหกศูนย์สามนะครับจะใส่ของเพื่อนหรือว่าใส่ของใครก็ได้นะครับผมจะใส่ของผมก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจได้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสาธิตวิธีการถอนเงินให้ดูก่อนเลยนะครับว่าการถอนเงินเนี่ยต้องถอนแบบไหนอย่างไรแล้วก็ถอนแล้วเนี่ยเงินจะเข้าทันทีหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับผมจะมีคะแนนด้านบนตรงนี้นะครับผมเห็นไหมด้านบนขวามือตรงปุ่มคำว่าถอนเงินนะครับ เจ็ดแปดศูนย์สองจุดสี่เก้า นะครับกดเข้าไปเลยอันนี้คือคะแนนของเราที่เราจะใช้ในการถอนเงินนะครับในการถอนเงินเนี่ยผมอยู่ระดับสามนะครับผมสัดส่วนของการถอนเงินเนี่ยเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือตรงนี้นะครับระดับเลเวลนะถ้าเราอยากให้เปอร์เซ็นต์ในการถอนเงินของเรามากขึ้นเนี่ยเราต้องเล่นเกมให้ถึงระดับเลเวลที่เขากำหนดนะครับเมื่อเราเลื่อนระดับเลเวลถึง ยี่สิบห้า นะครับเราจะต้องทำการถอนเงินหนึ่งรอบเพื่อที่จะทำการรีเซ็ตในส่วนของเปอร์เซ็นต์ในการถอนเงินนะครับถ้าเราไม่ถอนเงินเราจะเล่นให้ถึงเลเวลร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมันก็จะเริ่มรีเซ็ตใหม่ทีละขั้นตอนนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถเล่นจนถึงระดับเลเวล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่อยถอนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะเราจะต้องเล่นนะครับในส่วนของระดับเลเวลแล้วก็ทำการถอนในส่วนของทีละระดับเลเวลไปเรื่อยๆถึงจะทำการรีเซ็ตเปอร์เซ็นต์ได้นั่นเองถ้าเรายิ่งเล่นเลเวลสูงนะครับเปอร์เซ็นต์ในการถอนเงินเนี่ยมันก็จะมากขึ้นนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมมีคะแนน เจ็ดพันแปดร้อย คะแนนนะครับถ้าเราถึงเลเวล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการถอนเงินเป็นหนึ่งร้อยเนี่ยยอดเงินตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น เจ็ด พันแปดร้อยสอง บาทเลยนะทุกคน แต่ว่าการที่เราจะเล่นจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน และก็อาจจะยากพอสมควรนะครับ ถ้าเราไม่ค่อยมีเวลาเล่นก็ทำไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ตอนนี้เนี่ยผมมียอดเงินอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดบาทจุดศูนย์สอง สตางค์นะครับ กดถอนเงิน ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของ True Money Wallet ใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับผมทำการนะครับใส่หมายเลข True Money Wallet ลงไปในช่องนี้เลยกรอกเบอร์ Wallet ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด Send ตรงนี้เป็นการส่งในการถอนเงินได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับผมเขาแจ้งเข้ามาว่าของขวัญนะครับโปรดรับของขวัญนนี้นะครับและรออย่างอดทนเนาะตรงนี้นะครับผมเขาก็จะให้ตั๋วเงินเรามาเพิ่มนะครับผมบวก สี่จุดสาม นะครับถ้าเราจะรับเนี่ยให้เรานะครับกดดีใจที่จะได้รับนะครับแต่ถ้าเราไม่รับนะเราก็กดปฏิเสธนะครับเพราะว่าการที่เรากดรับตรงนี้เราจะต้องทำการนะครับดูคลิปวิดีโอโฆษณาก่อนถึงจะทำการรับได้นะเราไม่รับก็ได้นะครับกดปฏิเสธไปนะครับอันนี้คือการถอนเงินถูกหักไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือศูนย์นะครับต่อมานะครับผมให้เรากดมาที่สามขีดด้านบนขวามือตรงนี้จะเป็นในส่วนของบันทึกหรือว่าการถอนเงินของเรานะครับเราสามารถเข้ามาบันทึกเข้ามาดูบันทึกการถอนเงินได้นะผมได้ทำการถอนไปวันที่สิบเก้าเดือนห้านะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับเวลาในแอปจะเร็วกว่าเวลาปกตินะครับยอดที่ถอนคือตามนี้เลย เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์สอง นะครับถอนไปก่อนหน้านี้นะครับผมวันที่ยี่สิบหกเดือนสี่นู่นเลยนะครับผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะสิบห้าบาทนะครับผมการจ่ายเงินก็รอการตรวจสอบนะทุกคนตรงนี้เนี่ยเขามีคำแนะนำในการถอนเงินนะครับการถอนเงินเงินจะเข้าภายในไม่เกินเจ็ดวันทำการนะครับเราได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อมาเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินจากแอปนี้กันนะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรทำอย่างไรนะครับเมนูด้านล่างนะครับเมนูที่หนึ่งกิจกรรม หกพัน บาทตรงนี้เป็นกิจกรรมที่สิ้นสุดลงแล้วนะฮะถ้าเราสมัครครั้งแรกแล้วเนี่ยมันจะมีกิจกรรมให้เราทำนะครับเราก็ทำได้นะต่อมาก็จะเริ่มที่เมนูที่สองในส่วนของกิจกรรมกิจกรรมนี้ก็เป็นการทำภารกิจนะครับทำได้ทุกวันนะครับผมภารกิจจะรีเซ็ตเวลาเที่ยงคืนทุกวันอย่าลืมเรียกร้องภารกิจของเราด้วยนะดูวิดีโอเพื่อรับสิทธิพิเศษนะครับก็คือจะได้รับนะครับในส่วนของตัวเงินเขียวนะครับ หนึ่งจุดเก้าสาม ตัวเงินนะครับดูวิดีโอเพียงแค่ห้าครั้งนะครับสองนะครับผมก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปและลองเล่นนะครับสองครั้งนะจะได้รับ สองจุดเก้า ตัวเงินนะครับคลิกโฆษณานะครับเพื่อรับเงินสดสามครั้งบวก ศูนย์จุดสี่แปด นะครับเล่นเกมหกครั้งนะครับ หนึ่งจุดเก้าสาม ตัวเงินเร่งความเร็วนะครับในส่วนของการปลูกพืชนะเราจะได้รับนะครับแปดร้อยเหรียญทองนะครับการปฏิสนธินะครับในการใส่ปุ๋ยนะครับเพื่อที่จะเร่งผลผลิตในพืชของเราเนี่ยรับไปที่ห้าร้อยเหรียญทองเลยคำสั่งซื้อที่เสร็จสมบูรณ์นะครับทั้งหมดห้ารอบนะครับเราจะได้รับตั๋วเงินสิบสี่ตั๋วเงินนะครับการเพาะปลูกนะครับสะสมนะอ่าสองร้อยครั้งนะครับผมจะได้รับห้าร้อยเหรียญทองเก็บเกี่ยวแบบสะสมนะครับสามร้อยครั้ง หนึ่งพัน เหรียญทองแล้วก็เวลาใช้งานนะครับผมก็จะได้รับ หนึ่ พันแปดร้อย เหรียญทองนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นการกรอก ไอ ดี คำเชิญนะครับผมรับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญทองเนาะ การกรอก ไอ ดี คำเชิญตรงนี้เนี่ยถ้ามี ไอ ดี ของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีดูรหัสโค้ดทางด้านซ้ายมือได้ ผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นะครับ แปดหนึ่งหกศูนย์สาม นะครับผมมี ห้า ตัวเท่านั้นนะครับ จะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยเนาะ ตรงนี้ผมไม่ได้บังคับนะครับ ต่อมานะครับการเชิญเพื่อนนะครับ การเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่เมนูที่สามนะครับ ตรงนี้เลยนะครับคำว่าเชิญชวนนะครับ การเชิญชวนเนี่ยก็จะมีกฎคำอธิบายทั้งหมดสี่ข้อตรงนี้ เราสามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในการเชิญเพื่อนต่อได้เลยนะครับ เชิญทันทีนะครับผมตรงนี้ก็สามารถนำลิงก์นะครับหรือว่าคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok เราสามารถไปเชิญเพื่อนต่อได้นะครับ อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะเชิญหรือว่าไม่เชิญเพื่อนต่อนะครับ ต่อมาการปลูกผักทำอย่างไรนะครับ การปลูกผักก็คือตรงนี้เลยนะครับ ตรงแผงหน้าจอหลักตรงนี้เลยของเรานะ เราจะต้องปลูกตามคำสั่งซื้อตรงนี้ด้านบนนะครับ มีมันฝรั่งข้าวโพดมะเขือเทศและก็แครอทนะครับ เราจะต้องปลูกให้ครบตามจำนวนนะครับ ตรงนี้มีกล่องสมบัติสีทองเข้ามานะครับ ได้รับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญทองเนาะ ตามนี้เลย สามารถรับเพิ่มอีกได้นะ นี่ประมาณนี้นะครับ เราก็กดปลูกพืชนะครับ มีมันฝรั่งนะครับ มันฝรั่งเก้าลูกนะครับ แล้วก็ปลูกมันฝรั่งก่อนเลยนะนะครับ ปลูกแค่นี้เลยง่ายๆนะครับ เล่นไม่ยากนะครับ ในการปลูกผักนะนะครับ ปลูกทั้งหมดเลยก็ได้นะ ในส่วนของมันฝรั่งนะครับ การเพาะปลูกอย่างรวดเร็วนะครับ อ่านี่กดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะปลูกให้เราแบบทันทีนะครับ ต่อมานะครับ ในการเร่งเก็บเกี่ยวนะครับ ผมก็คือเร่งความเร็วโดยรวมนะครับ ตรงรูปนะดวงจันทร์ตรงนี้นะ กดเข้าไป การเร่งความเร็วนะครับ จะลดเวลาลงของการปลูกพืชของเราเนี่ยทั้งหมด สิบ นาที ใช้ได้วันละ สิบเอ็ด ครั้งเท่านั้นนะครับ การใช้เนี่ยจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับผม มันก็จะขึ้นให้เราแบบนี้นะนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็ลองกดเข้ามาเล่นดูนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับผม เก็บเกี่ยวไปแบบนี้เลยนี่ครับ การเก็บเกี่ยวมันฝรั่ง หรือว่าการเก็บเกี่ยวผักของเรานะครับ ตอนนี้นะครับผมมันฝรั่งของผมเนี่ยครบ เก้า ครั้งแล้ว แล้วก็ปลูกต่อไปเลยนะครับ โดยการที่เรากดคลิกทั้งหมดมันก็จะทำการปลูกให้นะนี่ครับ ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของวิธีการเล่นไม่ยากนะครับ ในส่วนของรูปไข่ตรงนี้เนี่ยให้เราเล่นเพื่อที่จะรับในส่วนของภารกิจเท่านั้นนะครับสำหรับเงินรางวัลที่มันแจ้งนะครับ ว่าอย่างเช่น คุณได้รางวัลแจ็คพอต หนึ่งหมื่น บาท ให้เรากดเข้าไปหน้าเว็บนะครับ ก็อย่ากดเข้าไปนะ เพราะว่ามันจะชวนให้เราไปเสียเงินหรือว่าเล่นการพนันนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของแอปนี้นะครับ ComeFarm นะครับ เป็นเกมปลูกผักเนาะ ในส่วนของการถอนเงินก็อัปเดตการถอนไปล่าสุดแล้วนะครับ ก็รอเงินเข้าเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้นะครับผมยอดเงินยังไม่เข้านะที่ทำการถอนไปนะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่เนาะ ไม่เกิน เจ็ด วันเงินน่าจะเข้านะครับ ถ้าเงินเข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอัปเดตให้ในวันพรุ่งนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ